นาวาพี่อยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ
โอเคครับพี่พระพาย เดี๋ยวนาวารีบออกไปนะ
อืม นาวาจัดการตัวเองให้เสร็จแล้วค่อยออกมานะ
ได้ครับ
ครับ
นาวาจัดการตัวเองให้เสร็จค่อยออกมานะพี่รอได้โอ้ ส่วนเรื่องหัวใจพี่ก็รอได้เหมือนกันน่ะนานแค่ไหนพี่ก็จะรอนาวาโอ้
ไอเมน มึงอยากติดรถกูไปสลัดพิษด้วยกันอยู่ใช่ปะ
พายเราเล่นนิดหน่อยทำเป็นงอนไม่ได้
มึงจะพูดอะไรก็ระวังหน่อย กูไม่อยากให้นาวาต้องมารู้เรื่องนี้
เอาจริงๆนะ ว่าคนเขารู้กันหมดทั้งเกาะแล้วมั้งว่ามึงคิดยังไงกับนาวา มีแต่เจ้าตัวเขานั้นแหละที่ยังมองมึงเป็นแค่พี่ชายที่แสนดี กูถามมึงจริงๆเถอะมึงไม่มีแผนที่จะบอกความรู้สึกของมึงกับน้องไปหน่อยเหรอวะ โตๆกันแล้วนะเว้ยคิดอะไรก็พูดมันออกไปดิ
เอาพี่เมธ วันนี้ไปด้วยกันเหรอครับ
พอดีรถพี่มีปัญหานิดหน่อยอะนาวาก็เลยขอติดรถไปด้วย
นาวางั้น ต่อไปกันเลยไหม
เรียบร้อยครับ
ดูสิ
เริ่มเชียร์
อะไรเหรอครับ
เมนพูดไปเรื่อยอะนาวา ไปกันเถอะ
ได้ครับ
ถ้าจะขนาดนี้ไปกันสองคนก็ได้มั้ง กูสลัดพิษนี่แหละ เอ้ยเชิดพพายนาวารอกูด้วย
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน